เพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปแล้วนะคะอย่าลืมเนาะสวดมนต์บูชาแล้วก็ เรียกว่าอยู่ในใจเราด้วยแหละหลวงพ่อจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลยถ้าเราไม่ทำงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้
มาฝั่งนี้ค่ะ กล้องนี้นะจ๊ะกล้องนี้นะจ๊ะอยู่นี่จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอภาพนิ่งค่ะ
ที่มีโอกาสได้มาทำบุญวันนี้นะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้บุญด้วยกันไปกับกับละครเรื่องเรือนทาสด้วยครับผม
วันนี้สดใส เลยนักแสดงทุกคน
สดใสไหม
สดใสค่ะ
สดใสไหม
ตื่นมาปุ๊บ energy energy
ไม่ออกไม่ออก
เป็นไงบ้างคะ
อ่าเป็นไงบ้างแล้ว
รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ รู้สึก แบบลอย เพราะว่าไม่มีอะไรมาล็อกเราแล้ว ก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงาน แล้วก็ปลดล็อกชีวิตกับทางทีมเรือนทาสค่ะ
แล้วก็ดีใจนะครับที่ได้แฟนละครเรือนทาสนะครับ ก็ได้บุญไปด้วยกันนะครับก็ขอส่งบุญทั้งหมดที่ทำในวันนี้ให้กับแฟนเรือนทาสทุก ๆ คนนะครับผม
ค่ะพี่บูมค่ะเป็นยังไงบ้าง
คะ
วันนี้ตื่นเช้ามารับพรขอขมากรรม
ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะ
ครับ
ก็คือเห็นแล้วรวยถูกหวยวันนี้ค่ะ
อวยพรเลยพี่บูม
ก็ขอวันขอให้วันนี้นะคะแปดสี่เก้าที่หลวงพ่อท่านบอกนะคะ ทุกคนได้กอบโกยนะคะ แล้วก็เดินบนเส้นทางเศรษฐีต่อไปนี้ไม่มีอะไรมาล็อกเราอีกแล้ว เจ้ากรรมนายเวรก็คือขอให้เราแบบว่าเจริญรุ่งเรือง วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของทุกๆคนแล้วก็พวกเราทุกคนด้วยค่ะ
ครับผม
อันดาวันนี้เป็นไงคะ
ค่ะ ก็ตื่นมารับพรแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ดี แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมทำบุญกับแก๊งเรือนทาสแล้วก็ทุกๆคนวันนี้
ค่ะ
โอ้ยรู้สึกว่าตัวเอง เกิดมาเพิ่งมีสมาธิเยอะสุดก็ครั้งนี้แหละ รู้สึกว่านั่งฟังพระแล้วรู้สึกว่าเพลินมากอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่ะสีว่าไง
ครับ ก็รู้สึกว่าได้ทิ้งอดีตให้เป็นประสบการณ์ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันกับเรือนทาสครับผมเย้รู้สึกว่าเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ปลดปล่อยพันธะต่างๆ ที่ที่ไม่ดีไว้กับอดีตไปครับ แล้วก็เราเริ่มต้นวันใหม่ได้เรื่อยๆ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีปลดล็อกสิ่งสิ่งไม่ดีออกไป แล้วก็สิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามา ก็อยากจะให้เป็นวันที่ดีสำหรับแฟนๆละครเรือนทาสทุกๆคนด้วยครับผม
ครับ ใครมา
เอจอยเอจอยอ่ะ
อ่ะ
ค่ะก็อิ่มบุญมากค่ะวันนี้ <laughs> อิ่มบุญด้วยก็ขอให้วันนี้ถูกหวยด้วยละกันค่ะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ
อ่ะทางนี้มาอ่ะมาอ่าว่าไงมีอะไรบ้าง
มา
วันนี้เป็นยังไงครับวันนี้
ครับก็ก็รู้สึกดีครับสบายใจแล้วก็ขอให้แฟนๆทุกคนโชคดีแล้วก็ได้บุญไปพร้อมๆกันครับ
ครับผม
ครับ
ครับอานาพี่อ้วน
ครับ
ในฐานะที่ในเรื่องเป็นคนที่ในเรื่องที่เป็นคนทำบาปเยอะสุด
ขอบคุณทุกคนที่ด่าเข้ามานะครับผม <laughs> ก็วันนี้เราก็มาทำบุญฉลองเรตติ้งกันแล้วกันเนาะ
ครับ
อ่าก็ขอให้ทุกคนเอ่ออนุโมทนาสาธุกับทุกคนเลยนะครับ
ครับผมครับครับมีใครอีก
ไม่มีแล้วครับไม่มี
ครับ
วันนี้เอาหลวงพ่อมาแบบถวาย
ครับผมก็ก็วันนี้เอ่อนิมนต์หลวงพ่อนะครับเอ่อเป็นหลวงพ่อปานซึ่งจริงๆก็เรามีในเรื่องด้วยหลวงพ่อปานในในสมัยนั้นที่ที่ที่ทรงธุดงค์ออกมามาเอ่อก็ได้ในเรื่องก็จะเป็นสร้อยที่ไว้สำหรับให้ให้
ถือความดีความชอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเดินบนเส้นทางที่เหมือนไม่ผิดศีลละกัน
ครับผม
ถ้าวันใดเราถ้าวันใดที่มะลิทำชั่วถ้าจะเห็นในละครนะคะ ว่าถ้าวันไหนที่มะลิทำชั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยขอให้พระพุทธศาสนาเอ่อพระพุทธศาสนาเนี่ยนำทางมะลิอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าดึงมาจากหลวงพ่อปาน
ใช่ครับก็เลยนำหลวงพ่อปานมามาแจกมาแจกกับเอ่อแฟนละครเรื่องเรือนทาสนะครับก็อยากจะฝากแฟนเรือนแฟนละครเรื่องเรือนทาสนะครับคือละครเรือนทาสอะถึงแม้จะดูว่าเห็นมันเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของชีวิตของคนจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเบื่อดูละครแล้วอ่ะก็จะสะท้อนเอากลับไปใช้ก็เอาไปเอาเอากลับไปปฏิบัติกับตัวเราเองได้ว่าว่าเอ่อเรื่องความโลภโกรธหลงอย่างที่วันนี้พระท่านบอกไว้อะไรเงี้ยครับผมในสิ่งนี้ขอให้เป็นเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยที่ละครเอ่อเรื่องเรือนทาสเนี่ยมีมีไว้ให้ครับผม
ก็ฝากเรือนทาสด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆละครเรื่องนี้มันสอนแทรกคุณธรรมอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเด็กหรือผู้ใหญ่การปฏิบัติตัวต่างๆ แล้วทุก ๆ อย่างอ่ะแน่นอนว่ามันมีเวรกรรมของมัน เราทำยังไงเราได้อย่างนั้นนะคะละครเรื่องนี้ก็เหมือนสะท้อนให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร ในอนาคตและต่อๆไป หรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วมันเป็นละครสะท้อนสังคมได้ดีมากๆเลย ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ดูละครเรื่องเรือนทาสกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสนุกเลย
ครับ
สนุกมากๆ ก็วันนี้มาปลดล็อกเรตติ้งกันแล้วจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใช่เราก็เมากันได้นะเออใช่เนาะ
ใช่ไหมแต่ว่า
เรตติ้งแบบทะยานขึ้นทุก อี พี เลยนะครับ